สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มานำเสนอล้อแท้นะครับติดรถรุ่นใหม่ นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Toyota Veloz นะครับ New Toyota Veloz นะตัวนี้เป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ลูกค้านะครับมาเปลี่ยนนะครับ ถามว่าเปลี่ยนจากตัวท็อปแล้วจะไปใส่อะไรมันมีท็อปกว่านี้อีกเหรอไม่ใช่ นะครับคือลูกค้าเขาไปเปลี่ยนเป็นลายอื่น นะครับท็อปเหมือนกันเนี่ยจะเป็นลายอื่นพอดีเขาอยากเปลี่ยนลายนะครับผมก็เลย turn ออกมานะครับวันนี้ก็มีลูกค้ามาใช้บริการกันก่อนหน้านี้ก็มีล้อแฟชั่นนะครับ บี บี เอส นะครับก็ไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม turn มาวันเดียวเองมั้งโดยประมาณก็ไปแล้ว นะครับยังไงสนใจอย่ารอนะเพราะว่าบางทีมันไม่มีของแล้วนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้เดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับอ่า ตัวเนี้ยอย่างแรกเลยผมให้ดูก่อนนะล้อตัวเนี้ยนะครับผลิตที่อินโดนีเซีย นะครับผลิตที่อินโดนีเซียนะ นะครับล้อตัวนี้ไม่มีตีตาโตโยต้านะครับมันจะอารมณ์เหมือนประมาณว่าเป็นพวกล้อของอินโนวา นะครับคือมันจะใช้ not paper นะครับ not paper นะ นะครับตัวเนี้ย ผลิตปียี่สิบสอง <coughs> ขออภัยนะครับปียี่สิบสอง เดือนห้า นะครับก็ใหม่มากนะตอนนี้เพิ่งเดือนอะไรเดือนเจ็ดมั้ง นะครับอ่าเข้าเดือนแปดนะครับถือว่าใหม่มาก นะครับแล้วก็เป็นขอบสิบเจ็ดนิ้วกว้างนะครับอ่ามาดูเรื่องความกว้างกัน ตัวเนี้ยมันกว้างหกนิ้วครึ่งนะครับล้อมันจะหน้าแคบกว่าล้ออัลติสที่เป็นเจ็ดนิ้ว นะครับความต่างของมันคือตรงนี้ นะครับกว้างหกนิ้วครึ่งนะครับแต่ผมจะบอกข้อดีของมันนะครับอีกสักพักหนึ่งผมจะบอกให้นะครับออฟเซ็ตสี่สิบห้านะเหมือนเดิม นะครับตัวนี้ ให้ดูก่อนเลยนะ นะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปหลายคลิป นะครับล้อยิ่งกว้างยิ่งดีแต่ดีในด้านไหนล่ะมันดีในด้านเกาะถนน แต่มันไม่ดีในด้านประหยัดน้ำมัน นะครับล้อหน้าแคบกว่านะครับเกาะถนนอาจจะไม่เยอะเท่านะครับแต่มันประหยัดน้ำมันกว่า เนี่ยคือเหตุผลที่ว่าทำไมรถ Isuzu D-Max ถึงมากับยางซีรีส์สองห้าห้า นะครับทั้งที่ Fortuner เขามาสองหกห้า ถ้าท่านย้อนกลับไปนะครับ Isuzu นะครับจากโฆษณาเรื่องการประหยัดน้ำมันวิ่งจากจังหวัดนี้ไปจุดๆๆใช้ประมาณหนึ่งถัง ได้กี่กิโลเห็นไหมครับคือมันหน้ากว้างเกินไปมันก็กินน้ำมันก็ต้องใช้หน้ากว้างประมาณนี้ นะครับล้อล้อตัวนี้เขาออกแบบมากับรถตัวท็อปหน้ากว้างประมาณนี้เพียงพอแล้ว นะครับถ้าท่านอยากได้กว้างกว่านี้ท่านก็ต้องเปลี่ยนลาย นะครับอะไรประมาณนี้นะเหมือนกับท่านนี้แหละเขาอาจจะอยากได้กว้างขึ้นแต่มันก็กินน้ำมันขึ้นแต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถอยู่แล้วรู้สึกว่าเออมันขอบสิบเจ็ดไม่ชอบมันอืดไปกินน้ำมันก็ลดหน้ากว้างลงมาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับสนใจสอบถามได้นะนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับร้านอยู่พระรามสองบางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรนะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมฝากคลิปนี้นะครับผมกอล์ฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ